พระพุทธเจ้าทรงใช้ปัญญานำหน้า ปัญญุตตราหิกุสลาธัมมา ปัญญายะจะสิทธายะ สัพเพอนวัชชาธัมมา สิทธาเยวะโหนติ หิ ความเป็นจริง กุศลาธัมมา บรรดากุศลธรรมญาณสัมปยุตทั้ง 13 ประการ ปัญญุตตรา มีปัญญาคือสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะนี้เป็นยอดธรรม ปัญญายะจะ ก็เมื่อปัญญา สิทธายะ ทำกิจสำเร็จแล้ว สัพเพอนวัชชาธัมมา ธรรมที่ปราศจากโทษทั้งมวล สิทธาเยวะ ก็ทำกิจสำเร็จแล้วเหมือนกัน บาลีข้างต้นนี้หมายความว่า ความจริงพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงปฏิบัติโดยใช้ปัญญานำหน้าเสมอ ปัญญา คือรู้แจ้ง พุทธะก็คือรู้แจ้ง ศัพท์ทั้งสองนี้มีความหมายว่ารู้แจ้งเหมือนกัน ที่ว่ารู้แจ้งนี้ หากถามว่ารู้แจ้งอะไร ก็หมายถึงรู้แจ้งว่า ขันธ์ห้าหรือร่างกาย ตั้งแต่หัวจรดเท้านี้ มีทุกข์ประการเดียวเท่านั้น ทุกข์ก็คือเกิดแก่เจ็บตาย หรือชาติชรามรณะเป็นตัวทุกข์ อีกนัยหนึ่งว่าโดยปรมัตถ์ก็คือ รู้ความเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไปของสังขารนั่นเอง แจ้งก็คือเมื่อรู้ว่าเป็นเพียงความเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไปเท่านั้น ก็วางเหตุทุกข์ที่เรียกว่าสมุทัยนั้นเสียได้ หากว่าเหตุดับ นิพพานก็เกิด อีกอย่างหนึ่ง คำว่ารู้กับคำว่าแจ้ง เป็นธรรมอย่างเดียวกัน คือสัมมา ถูกต้อง คำว่าแจ้งก็หมายถึงพุทธะ พุทธะก็คือปัญญา หรืออโมหะ ความไม่ลุ่มหลง ปัญญาหรืออโมหะนี้ เกิดพร้อมกับจิตที่เป็นญาณสัมปยุต17 ดวง ส่วนปัญญาอันเกิดพร้อมกับจิตกามาวจรกุศลญาณสัมปยุต4 ดวง รูปกุศล5 ดวง และอรูปกุศล4 ดวง เรียกว่าโลกิยปัญญา อยู่ในวงเวียนแห่งทุกข์ตายเกิดในวัฏสงสาร ปัญญาอันเกิดพร้อมโลกุตระมรรคกุศล4 ดวง เรียกว่าปัญญาปรมัตถ์หรือโลกุตระปัญญา ใจโลกิยสัมปยุต13 ดวงก็ดี ใจโลกุตระญาณสัมปยุต4 ดวงก็ดี มีปัญญาสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้อง และปัญญาสัมมาสังกัปปะ ความคิดพิจารณาถูกต้อง เป็นประธานในการทำกิจให้สำเร็จ